ปราสาทสระกำแพงน้อย บ้านกลาง ตำบลขะยูง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปราสาทสระกำแพงน้อย ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดเทพปราสาทสระกำแพงน้อย ประกอบด้วยปรางค์และวิหารก่อด้วยศิลาแลง ด้านหน้าปรางค์มีสระน้ำขนาดใหญ่ ทั้งปรางค์วิหารและสระน้ำล้วนล้อมด้วยกำแพงศิลาแลง เคยมีประทับหลังประตูสลักเป็นพระวรุณเทพเจ้าแห่งฝน ประทับบนแท่น มีหงส์แบกสามตัว อยู่เหนือเศียรเกียรติมุข เป็นศิลปะแบบบายน มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก สันนิษฐานว่าปราสาทหินแห่งนี้เดิมเป็นศาสนสถานมาก่อน และต่อมาในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด อาจมีการบูรณะหรือสร้างเพิ่มเติมขึ้นใหม่ สังเกตได้จากมีสถาปัตยกรรมแบบบายนอยู่ด้วย สิ่งก่อสร้างดังกล่าวเรียกกันในสมัยนั้นว่า อโรคยาศาล หมายถึงสถานพยาบาลหรือสุขศาลาประจำชุมชนนั่นเอง